ก็สวัสดีครับวันนี้มีรถไถเข้ามาใหม่นะครับเป็นคูโบต้า ซันชัย L1 225 นะครับ22แรง2เพลานะครับพวงมาลัย power นะครับสภาพสวย นะครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่เลยนะครับ2เพลาพวงมาลัย power นะครับ L1 นะครับเป็นยอดนิยมนะครับคันนี้ ยางดีนะครับยางบ้างเต็มนะครับ4เส้นไม่มีกู๊ดนะครับ สภาพสวยนะครับเครื่องดีไม่มีไอ นี่ครับเดี๋ยวพาชมรอบคันเหมือนเดิมนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับอยู่ครบนะครับ อันนี้เป็นเกียร์คอนะครับ นี่เลยนะครับท้ายสวยนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชด้วย นะครับท้ายสวยนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ คูโบต้าซันชาย L1 นะครับเดี๋ยวขึ้นไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ บิดกุญแจนะครับไฟเตือนขึ้นโชว์ปกตินะครับเหยียบคลัตช์นะครับ เนี่ยสตาร์ทง่ายครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ อัตราการเร่งดีนะครับ เดี๋ยวดูเป็น power นะครับพวงมาลัย power นี่ครับ พวงมาลัยเบานะครับ หมุนมือเดียวได้เลยนะครับ ระบบไฟนะครับ ระบบไฟนะครับติดสว่างนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ด้านหน้านะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ นี่ครับ เอาหน้าสวยๆนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0878264210 หรืออีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0887676401 ดูรถได้ที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทนะครับจังหวัดสระบุรี มีบริการจัดส่งได้นะครับทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปขับให้ดูนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ มีไฟนะนี่อันนี้คือไฟเกียร์นะครับนี่ นะครับนี่ เอาเกียร์อะไรเกียร์2นะครับ เดินหน้านะครับ อันนี้เหยียบเบรกอยู่นะครับ ปลดเบรกมือก่อนนะครับรถมีเบรกมือ นี่ครับ ยกคลัตช์นะครับนี่ พวงมาลัยเบานะครับ 4 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ มีเกียร์ high เกียร์ low นะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ